เมื่อชายแก่คนหนึ่งค้นพบขุมทองในพื้นที่อันรกร้างในภูมิภาคแลปแลนด์และพยายามที่จะนำเอาทองไปขายในเมือง เหล่าทหารนาซีก็หวังที่อยากจะได้ทองของชายแก่ และพวกเขามองว่าทองคำเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะหลบหนีหลังจากแพ้สงคราม สวัสดีค่ะอยู่กับนุ่นช่อง ManawMovie กับหนังที่มีชื่อว่าสิสู้เฒ่ามหากาฬปี 2023 คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาความรุนแรงและคำพูดที่ไม่เหมาะสม อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำในปีค.ศ. 1944 สงครามโลกครั้งที่สองกำลังจะสิ้นสุดลง ฟินแลนด์และสหภาพโซเวียตได้ลงนามเซ็นสัญญาสงบศึกมอสโก ซึ่งบัญญัติฟินแลนด์ต้องปลดอาวุธนาซี และต้อนให้พวกนั้นออกทางตอนเหนือของยุโรป พวกนาซีได้ใช้กลยุทธ์ผานภพและทำลายถนน สะพานหมู่บ้านและเมืองทุกแห่งที่ขวางหน้า ในป่าลึกทางตอนเหนือของยุโรป ชายคนหนึ่งตัดสินใจและทิ้งสงครามไว้เบื้องหลังตลอดไป ชายแก่คนนี้เขามีชื่อว่าอาทามิคอปี้ เขาใช้เวลาของเขาขุดหาทองโดยไม่ได้สนใจสงครามเลยแม้แต่น้อย เขาได้เห็นแสงไฟมาจากทางหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลออกไป เขาได้ขุดหาทองไปเรื่อยๆ จนเขาได้เจอเข้ากับทองมากมาย เขานั้นดีใจมาก ในที่สุดเขาก็เจอทองที่เขาตามหา ชายแก่ก็ได้ถือปืนนั่งเฝ้าทองไว้ทั้งคืน พอรุ่งเช้าต่อมา เขาก็ได้อาบน้ำเพื่อที่จะนำทองไปขายในเมือง แต่ตามร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยบาดแผลมากมาย ชายแก่ก็ได้ขี่ม้าออกเดินทางไปพร้อมกับน้องหมา เพื่อนำทองที่ได้ไปขายในเมือง ระหว่างที่เขาเดินทางมาก็ได้ไปเจอกับกองทหารนาซีกลุ่มหนึ่ง กองทหารกลุ่มนี้ก็มีอาวุธครบมือพร้อมรถถังและทหารอีกหลายนาย แต่ชายแก่ก็ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย เขาได้ขี่ม้าเดินผ่านไปแบบชิวๆ แต่กองทหารกลุ่มนี้ก็มีหญิงสาวที่ถูกจับมาเป็นเชลยหลายคน เพื่อนำเอามาเป็นนางบำเรอให้กับพวกทหาร ชายแก่ก็ได้ขี่ม้าผ่านผู้พันจอมโหด แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวเขาเลย เมื่อสไนเปอร์จะยิงชายแก่ ผู้พันก็ได้สั่งให้ลดปืนลง เดี๋ยวตาแก่ก็ขี่ม้าไปตายอยู่แล้ว จึงสั่งให้เคลื่อนพลไปต่อ ชายแก่ก็ได้ขี่ม้าไปตามถนนที่พวกนาซีผ่านมา เขาก็ได้เจอกับชาวบ้านที่ถูกแขวนคอไว้ตามเสาไฟ แต่ชายแก่ก็ไม่ได้สนใจ เขายังคงมุ่งหน้าไปต่อ เพื่อที่จะนำทองไปขาย ระหว่างทางนั้น ชายแก่ก็ได้พบกับทหารทั้งสี่นาย รถของพวกเขาเสีย จึงได้ทำการซ่อม ซึ่งพวกเขาก็เป็นทหารนาซีของผู้พันจอมโหดที่ชายแก่เจอมาเมื่อกี้ เมื่อชายแก่มาถึงทหารนายหนึ่งก็ได้บอกให้ตาแก่ลงมาจากม้า แล้วถามว่าจะไปไหน ซึ่งทางข้างหลังนั่นมันก็ไม่มีอะไรหรอก เราได้จัดการมันไปหมดแล้ว แล้วก็ได้ถามอีกว่าพกอะไรมา แต่ชายแก่ก็ไม่ได้พูดอะไร ทหารนายนี้ก็ได้ไปดูของที่หลังม้า เขาก็ได้บอกกับคนอื่นว่า ตาแก่นี่มันคนงานเหมืองทอง แล้วก็ได้ถามตาแก่อีกว่าในกระเป๋ามีทองหรือเปล่า แต่ทหารนายหนึ่งก็ได้เจอทองในกระเป๋าหลังม้า ชายแก่จึงได้สั่งให้น้องหมาวิ่งหนีไป เมื่อทหารเห็นหมาวิ่งหนีก็พากันยิงน้องหมา แต่ก็ยิงไม่โดนน้องหมาจึงหนีรอดไปได้ ผู้พันที่ได้ยินเสียงปืน คงคิดว่าตาแก่ถูกลูกน้องฆ่าตายไปแล้ว พวกเขาก็ดีใจกันมากที่ตาแก่เอาทองมาให้ จึงคิดที่จะฆ่าตาแก่นี้ทิ้ง แต่ชายแก่ก็ไม่ยอม จึงได้ใช้มีดที่พกมา แทงเข้าไปที่หัวของทหารนายนั้นทันที และก็ได้เข้าไปจัดการกับทหารที่เหลืออีก3คน เมื่อผู้พันจอมโหดได้ยินเสียงปืนหลายนัด เขาจึงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จึงได้ย้อนกลับมาดู เมื่อชายแก่จัดการทหารทั้ง4นายหมดแล้ว เขาก็ได้ขี่ม้าเดินทางไปต่อ พอผู้พันมาถึงก็พบว่าลูกน้องทั้ง4คนได้ตายไปหมด และได้เจอทองก้อนหนึ่งที่ทหารนายหนึ่งได้เก็บเอาไว้จากชายแก่ที่ผ่านมา ผู้พันจึงได้คิดที่จะปล้นเอาทองจากชายแก่คนนั้น พวกทหารก็ได้ขับรถถังตามชายแก่ไปทันที พอพวกทหารมาถึงก็ได้ยิงปืนจัดการชายแก่ทันที ชายแก่ก็ได้ขี่ม้าเพื่อที่จะหนีให้พ้นจากรถถัง แต่ผู้พันก็ไม่ได้ตามเขาไป เมื่อชายแก่หนีพ้นมาได้ม้าของชายแก่ก็ได้ไปเหยียบเข้ากับระเบิด เมื่อผู้พันได้เห็นควันลอยขึ้น ก็ได้รู้ว่าตาแก่เหยียบกับระเบิดแล้ว จึงได้สั่งพวกทหารเข้าไปหาชายแก่ทันที แต่ชายแก่กลับไม่เป็นอะไร แต่ม้าที่เขารักนั้นได้ตายลง ชายแก่ก็ได้เห็นระเบิดที่วางทิ้งเอาไว้มากมาย ที่นี่คือเขตทุ่นระเบิด ซึ่งเต็มไปด้วยระเบิดตามพื้นดิน ชายแก่ก็ได้รีบเก็บทองที่หล่นออกจากกระเป๋า เมื่อกองทหารนาซีมาถึง สไนเปอร์ก็จะยิงชายแก่ แต่ผู้พันก็สั่งให้รอก่อน ปล่อยให้ตาแก่เก็บทองใส่กระเป๋าให้หมด เมื่อชายแก่เก็บทองใส่กระเป๋าจนหมด เขาก็ได้หยิบก้อนหินขึ้นมา เพื่อที่จะต่อกรกับกองทหารนาซี เมื่อผู้พันจอมโหดได้เห็นตาแก่ถือก้อนหิน จึงได้ลุกขึ้นยืน เพราะรู้ว่าหินของตาแก่ที่ถืออยู่ คงไม่ธรรมดาแน่ๆ พวกเขาอาจจะตายกันหมด ด้วยเพียงก้อนหินก้อนเดียวก็เป็นไปได้ เขาจึงสั่งให้สไนเปอร์ยิงตาแก่นั้นทันที เมื่อสไนเปอร์กำลังจะยิงชายแก่ ชายแก่ก็ได้ปาก้อนหินไปที่กับระเบิดที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขา แล้วก็มีระเบิดขึ้นมาอีกหลายที่ พวกทหารก็ได้พากันรุมยิงใส่ชายแก่เพียงคนเดียว ซึ่งระเบิดมันก็ทำให้เกิดเป็นกลุ่มควันจำนวนมาก ส่วนชายแก่ก็ได้ใช้กระทะเป็นโล่บังกระสุน แล้วก็ถอยหลังเพื่อหนีไปให้พ้นจากที่นี่ แล้วผู้พันก็สั่งให้ทุกคนหยุดยิง ผู้พันก็ได้เดินลงมาจากรถถังแล้วสั่งให้พลทหารนายหนึ่งเดินเข้าไปดู ซึ่งมันก็มีฝุ่นควันลอยเต็มไปหมด พอทหารนายนี้เดินเข้าไปได้ไม่กี่ก้าว ก็ถูกระเบิดลอยเข้ามาที่หน้า แล้วก็ได้ระเบิดตายไป ผู้พันก็ได้สั่งให้พลทหารอีก2นาย เดินไปข้างถนนซ้ายและขวา แต่ก็เหยียบกับระเบิดตายไปอยู่ดี ผู้พันจึงได้ถามสไนเปอร์ว่าเราฝังระเบิดที่นี่ไว้กี่ลูก เขาก็บอกไปว่าทั้งหมดเลย ผู้พันจึงได้บอกให้ไปพาผู้หญิงมา2คนและเอาเชือกมาด้วย ผู้พันก็ได้เจอป้ายสร้อยคอที่ตาแก่ทำตกไว้ พวกทหารก็ได้ใช้ผู้หญิงเป็นตัวล่อระเบิด เพื่อที่จะเหยียบกับระเบิดแทนพวกเขา พลทหารก็ได้บอกผู้พันว่านายพลสั่งให้หันกลับออกจากฟินแลนด์แล้วไปที่นอร์เวย์ทันที ผู้พันก็ได้ถามว่าได้บอกท่านไปหรือเปล่าว่าตาแก่เพิ่งฆ่าคนของเราไป7คนพลทหารก็บอกนายพลไปแล้ว แล้วนายพลก็บอกว่าพวกเราโชคดีแล้วที่หนีรอดมาได้ ป้ายห้อยคอเป็นของอาทามิคอปี้ เขาเคยเป็นคอมมานโดของฟินแลนด์ที่น่ากลัวที่สุดในหน่วย นายพลบอกว่าตาแก่นั้นโคตรดุ ท่านไม่อยากให้พวกเราไปยุ่งกับมัน มันเคยสู้ในสงครามฤดูหนาว เสียบ้านและครอบครัวให้พวกรัสเซียไป มันได้กลายเป็นทหารอาฆาตสุดโหดที่ไม่ฟังคำสั่งใครทั้งนั้น พวกฟินแลนด์เลิกพยายามคุมประพฤติหรือควบคุมมันแล้ว พวกนั้นแค่ส่งมันเข้าป่าคนเดียว เพื่อล่าพวกทหารรัสเซีย มันกลายเป็นหน่วยเพชฌฆาตที่มีคนเดียว รายงานยังไม่มีใครยืนยัน แต่ดูเหมือนมันจะฆ่าทหารรัสเซียมาแล้วมากกว่า 300 คน พวกรัสเซียตั้งฉายาให้มันว่าโคตรชาย ซึ่งแปลว่าผู้ไม่มีวันตาย แต่ผู้พันก็ไม่สนใจคำสั่งของนายพล เราจะไม่วกกลับ พวกเราแพ้สงครามแล้ว อีกไม่กี่เดือนพวกเราจะตายกันหมด พอเรากลับไป พวกนั้นจะแขวนคอเรา ทองพวกนั้นคือทางออกของเรา ตัดภาพมาที่ชายแก่ เขาได้เดินมาถึงรถคันหนึ่ง และก็มีคนถูกเผาตายคารถ เขาหมดแรงและได้นอนพักอยู่ข้างรถ ซึ่งเขาก็ได้รับบาดเจ็บและถูกยิงมา2ที่ เขาได้เขี่ยเอากระสุนปืนออก และก็ได้นอนหลับไป ส่วนน้องหมาก็ได้วิ่งตามชายแก่มา และก็ได้เฝ้าดูชายแก่อยู่ห่างๆ พวกทหารนาซีก็ได้ตามมาถึง และได้ใช้หมาเพื่อดมกลิ่นตามหาชายแก่ด้วย เมื่อชายแก่ได้ยินเสียงจึงตื่นขึ้นมาดู จึงพบว่าพวกทหารตามมาถึงตัวเขาแล้ว เขาจึงได้แอบหลบใต้ท้องรถ แต่เขาก็ได้เห็นว่ามีหมามาด้วย เขาจึงได้เข้าไปเกาะอยู่ใต้ท้องรถ และเห็นว่าหมามันยังได้กลิ่นตัวเขา เขาจึงได้เจาะถังน้ำมันเพื่อกลบกลิ่นตัวเขาจากหมา ทหารที่จูงหมามาก็ได้สั่งให้รถหยุด พอเขาเห็นน้ำมันเต็มพื้นถนน มันทำให้หมาดมกลิ่นตาแก่ไม่ได้ ระหว่างนั้นชายแก่ก็ได้ออกมาจากรถ แล้วก็ได้วิ่งหนีออกไปข้างทาง สไนเปอร์ก็ได้ยิงเข้าไปที่ขาของชายแก่ทันที ทำให้ชายแก่ได้รับบาดเจ็บที่ขา พวกเขาก็ได้ปล่อยหมาออกไปจัดการชายแก่ แต่ชายแก่ก็ได้ทำการจุดไฟเผาตัวเอง ทำให้หมาไม่สามารถเข้าไปใกล้ชายแก่ได้ ชายแก่ก็ได้วิ่งตรงลงไปที่แม่น้ำ พวกทหารก็ได้รุมยิงชายแก่ แต่พวกเขาก็ยิงไม่โดน ชายแก่ก็ได้โดดลงมาในน้ำ แล้วได้ใช้กระเป๋าทองเพื่อถ่วงตัวเองอยู่ใต้น้ำ พวกทหารก็เฝ้ารอตาแก่โผล่ขึ้นมา เพราะรู้ว่ายังไงก็ต้องขึ้นมาหายใจ ชายแก่สามารถดำน้ำได้นานกว่าคนทั่วไป เพราะเขาคือหน่วยคอมมานโดที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี เมื่อชายแก่โผล่ขึ้นมาหายใจ พวกทหารก็ได้ยิงตาแก่แต่ก็ยิงไม่ทัน ถึงชายแก่จะโผล่ขึ้นมาเอาอากาศแค่แป๊บเดียว แต่เขาสามารถดำน้ำได้นานหลายนาที ผู้พันที่ทนรอไม่ไหว จึงสั่งให้พลทหาร3คนลงไปเอาทองขึ้นมา พวกทหารก็ได้พายเรือออกไป ทหารนายหนึ่งก็ได้โดดลงไปใต้น้ำชายแก่จึงได้ใช้มีดปาดเข้าไปที่คอและทำการดูดเอาออกซิเจนในหลอดลมเมื่อทหารคนแรกได้ตายไปผู้พันจึงสั่งให้อีกคนตามลงไปเมื่อเขาโดดลงไปก็ไม่ต่างอะไรจากคนแรกชายแก่ก็ได้ดึงเชือกที่ผูกกับเรือลงน้ำไปแล้วเขาก็ได้โผล่ขึ้นมาที่ท้ายเรือทหารนายนี้ไม่อยากถูกชายแก่ฆ่าตายเขาจึงได้พายเรือไปฝั่งตรงข้ามพร้อมกับชายแก่ที่เกาะเรือไปด้วยเมื่อผู้พันเห็นทหารพายเรือหนีจึงได้บอกว่าถ้าไปอีกเม็ดเดียวฉันยิงแกทิ้งแน่การหนีทัพมีโทษถึงตายจึงสั่งให้สไนเปอร์ยิงทิ้งทันทีเมื่อเรือไปถึงฝั่งก็เห็นชายแก่ขึ้นมาจากน้ำพวกทหารก็ได้ใช้ปืนกลจากรถถังยิงไปที่ชายแก่แต่ชายแก่ก็ได้แบกทหารบนเรือเพื่อเป็นเกราะกำบังหลังไปกับเขาด้วยทำให้เขาหนีรอดออกมาได้ขณะนั้นหมาของชายแก่ก็ได้วิ่งมาแต่ก็ไม่สามารถข้ามแม่น้ำไปกับชายแก่ได้เมื่อผู้พันจำหมาของชายแก่ได้จึงได้จับหมาไว้แล้วบอกให้พลทหารไปหาเรือมาชายแก่ก็เดินทางมาเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่งหมู่บ้านนี้ได้ถูกพวกนาซีเผาจนไม่เหลือซากพอตกค่ำมืดเขาจึงได้มาพักที่ปั๊มน้ำมันร้างระหว่างที่เขานอนพักอยู่นั้นชายแก่ก็ได้ยินเสียงหมาเห่าเรียกจึงได้เดินออกมาดูแต่กลับพบว่ามีระเบิดติดมาด้วยจึงรีบหยิบระเบิดขว้างออกไปทันทีชายแก่ก็ได้ถูกแรงระเบิดกระเด็นไปเมื่อชายแก่ลืมตาขึ้นมาก็พบทหารนาซีจับเขามัดมือและแขวนเขาไว้ที่เสาปั๊มน้ำมันชายแก่ก็ได้ดิ้นทรมานจนเขานั้นขาดใจตายพวกเขาทั้ง3คนก็ได้ถอดหมวกและลดปืนเพื่อยืนไว้อาลัยให้กับชายแก่ทันทีผู้พันจอมโหดก็ได้ให้ทองไว้1ก้อนพอเห็นว่าตาแก่ลงทุนเสี่ยงชีวิตเพื่อสิ่งนี้พอพวกทหารนาซีจากไปชายแก่ก็ได้ลืมตาขึ้นมาชายแก่นั้นยังไม่ตายเขานั้นอึดโคตรตายยากจริงๆเขาได้พยายามเหยียบตะปูที่เสาแต่ก็ไม่สำเร็จเขาจึงได้ใช้ขาที่ถูกยิงเป็นแผลเข้าไปเสียบไว้กับเหล็กที่โผล่ออกมาจากเสาเพื่อพยุงตัวให้เขาได้หายใจพอรุ่งเช้าก็ได้มีเครื่องบินผ่านมาแรงลมจากเครื่องบินทำให้เหล็กยึดคานป้ายหลุดออกชายแก่จึงได้ขยับตัวเพื่อให้เชือกหลุดออกมาจากคานเครื่องบินลำนี้ก็ได้แวะลงจอดพวกเขาเป็นทหารนาซีพวกเขาแวะลงจอดที่นี่เพื่อหาน้ำมันทหารนายหนึ่งเห็นชายแก่ตกลงมาจากป้ายพร้อมกับหมาของเขาจึงได้เดินมาดูเขาก็รู้จักตาแก่คนนี้ด้วยจึงได้บอกเพื่อนอีกคนว่าตาแก่นี่ยังไม่ตายเพื่อนอีกคนจึงบอกว่าให้ยิงมันซะแล้วก็ยิงหมามันด้วยพอเขากำลังจะยิงแต่ก็ถูกชายแก่เตะเข้าไปที่ขาทำให้ทหารนายนั้นหัวฟาดถูกหินตายไปทันทีเมื่อเพื่อนได้ยินเสียงปืนจึงคิดว่ายิงชายแก่ตายไปแล้วแต่เขายังได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่จึงบอกให้เพื่อนยิงหมาด้วยแต่หมามันก็ยังเห่าอยู่เขาสงสัยว่าทำไมไม่ยิงหมาสักทีเขาจึงได้เดินมาดูแต่กลับพบว่าเพื่อนได้ตายไปแล้วชายแก่ก็ได้ใช้อิฐทุบเข้าไปที่หัวของทหารนายนั้นทำให้ทหารนายนั้นสลบไป ชายแก่ก็ได้นั่งมองดูทองก้อนหนึ่งและคิดว่าคงไม่ได้ทองก้อนที่เหลือทั้งหมดกลับคืนมาเขาจึงได้ฝังทองก้อนนั้นทิ้งไว้ที่นี่ทหารนายหนึ่งก็ได้ฟื้นขึ้นมาชายแก่ก็ได้ถือปืนเล็งไปที่ทหารนายนั้นแต่เขาก็สังเกตเห็นว่ามีเครื่องบินจอดอยู่เขาจึงมีความหวังว่าจะตามทองที่เหลือกลับคืนมาชายแก่ก็ได้ทำการมัดทหารนายนั้นเอาไว้และก็ได้รักษาบาดแผลของตัวเองเมื่อทหารนายนี้เห็นร่างกายของตาแก่ก็รู้สึกกลัวเขาเป็นอย่างมาก ตัดภาพมาที่กองทหารนาซี พวกเขาได้หยุดรถเนื่องจากมีเครื่องบินมาจอดขวางทางเอาไว้ พวกเขาก็ได้ลงมาดู สไนเปอร์ก็พูดว่านี่ใช่เครื่องบินเราหรือเปล่า ผู้พันก็บอกไปว่าไม่ใช่หรอกไอ้โง่ มันต้องมีอะไรอย่างอื่นแน่ พลทหารก็ได้ไปเปิดดูที่ห้องนักบิน แต่ก็พบว่านักบินถูกแขวนคอ และเชือกที่แขวนคอนั้นเป็นของเขา ซึ่งมันก็เป็นเชือกอันเดียวกันที่ใช้แขวนคอตาแก่ ผู้พันจึงสั่งให้ทุกคนหนีออกจากที่นี่เร็วด่วน ทหารสองคนอยู่ในรถที่มีผู้หญิงก็ได้คุยกันว่าตาแก่นั้นกลับมาแล้ว ผู้หญิงผมสั้นก็ได้ขำแล้วก็พูดว่าพวกแกคิดว่าตัวเองทำในสิ่งที่ทหารรัสเซียหลายร้อยคนทำไม่ได้อย่างนั้นหรอ พวกเรารู้เรื่องราวทุกคน พวกแกจะได้เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกแกพรากทุกอย่างไปจากเขา เขาจะไม่มีวันยอมแพ้ เขาจะกลับมาเสมอ แล้วทหารก็พูดกับเธอว่าแกเชื่อว่าตาแก่นั่นเป็นอมตะอย่างนั้นหรอ แต่เธอก็บอกว่าไม่ เขาแค่ปฏิเสธที่จะตาย ภาษาฟินแลนด์เรามีคำคำหนึ่งอยู่ แต่มันแปลไม่ได้ งานนี้ไม่เกี่ยวกับว่าใครแข็งแกร่งที่สุด ที่เกี่ยวคือคนไหนที่ไม่ยอมแพ้ และเขาไม่มีวันยอมแพ้แน่ๆ ไม่ว่าพวกแกจะพยายามแค่ไหน พวกแกจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เพราะสิ่งที่มันน่าขำที่สุด คือพวกแกทั้งหน่วยได้ตายหมดแน่ พวกทหารก็ได้หัวเราะใส่เธอ แต่จู่ๆทหารนายหนึ่งก็ได้ตายลง ทำให้ทหารอีกคนโผล่ออกไปดู แต่ก็โดนตาแก่ใช้ที่ขุดดึงลากตกรถไป แล้วก็ถูกรถถังที่ตามมาเหยียบ ชายแก่ก็ได้เข้ามาในรถ พร้อมกับอาวุธปืนจำนวนมากมาให้กับผู้หญิงในรถทุกคน แล้วชายแก่ก็ได้ปีนมาหน้ารถ แล้วก็ใช้มีดแทงทะลุหลังคาเสียบเข้าไปที่หัวของคนขับ แล้วดึงชายคนนั้นออกจากรถไป แล้วก็ให้ผู้หญิงมาขับแทน ชายคนขับรถก็ได้ถูกรถถังเหยียบแบนไป ชายแก่ก็ได้บอกให้เธอเหยียบเบรก จึงทำให้รถถังที่ตามมาเกือบชนรถของพวกเขา แล้วก็บอกให้เธอขับต่อไป จากนั้นชายแก่ก็ได้ปีนหลังคามาที่รถถัง แต่ผู้พันก็ได้ถามว่าช่วยบอกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น พลทหารที่ขับรถถังจึงได้ส่องดูที่รถคันหน้า และก็ได้เห็นทหารโบกมือ จึงได้บอกผู้พันไปว่าไม่มีอะไรทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ ซึ่งผู้หญิงที่อยู่ในรถก็ได้จับมือทหารที่ตายไป โบกมือให้กับรถถังที่ตามมา เพื่อทำให้พวกเขาไม่ต้องสงสัย แล้วพวกเธอก็ได้ขับรถมาตีคู่กับรถทหารคันหน้า จากนั้นพวกเธอก็ได้โจมตีใส่พวกทหาร จนพวกเขาได้ตายกันไปทั้งหมด และก็จัดการคนขับรถต่อ พลทหารที่ขับรถถังก็ได้บอกกับผู้พันว่าพวกทหารที่อยู่ในรถบรรทุกได้ตายหมดแล้ว ผู้พันจึงสั่งให้เร่งเร็ว พวกเราใกล้จะถึงแล้ว เพราะรถถังแซงรถของผู้หญิงไป ชายแก่ก็ได้ทำการทุบรถถัง ผู้พันจึงสั่งให้สไนเปอร์ออกไปฆ่าตาแก่ พวกเขาก็ได้หยุดรถทันทีทำให้ชายแก่ตกลงมาจากรถถัง จากนั้นสไนเปอร์ก็ได้โผล่ออกมา แล้วใช้ปืนยิงใส่เขาทันที แต่เขาก็เดินหลบรอบๆรถถัง จากนั้นรถถังก็ได้ขับออกไป ชายแก่ก็ได้ปีนขึ้นมาจัดการกับสไนเปอร์ พวกเขาก็ได้ต่อสู้กันอยู่บนรถถัง แล้วพวกเขาทั้งสองก็พากันร่วงลงจากรถถัง เมื่อผู้พันเห็นพวกเขาตกลงไปจากรถถัง จึงสั่งให้พลทหารขับต่อไปอย่าหยุด เมื่อชายแก่จะฆ่าสไนเปอร์ เขาจึงขอร้องให้ไว้ชีวิตเขา จากนั้นก็มีซาเล้งพ่วงข้างขับเข้ามา ซึ่งพวกเขาก็มีอาวุธครบมือ เมื่อพวกเขาเห็นจึงได้บอกว่านี่คือโคตรชาย พวกเขาจึงได้ทิ้งรถและอาวุธหนีไป เพราะรู้ว่าถ้าสู้ด้วยพวกเขาคงไม่รอดแน่ จากนั้นชายแก่ก็ได้ขี่ซาเล้งออกไป แล้วก็ปล่อยทิ้งเขาไว้ที่นี่ แต่ก็มีผู้หญิงพร้อมอาวุธครบมือ เดินตรงมาที่เขา แล้วภาพก็ตัดมาที่เครื่องบินลำหนึ่งพร้อมกับนักบิน รถถังของผู้พันจอมโหดก็ได้ขับมาถึงจุดหมาย จากนั้นผู้พันก็ได้ยิงพลทหารที่เหลือคนสุดท้ายทันที ชายแก่ก็ได้ขี่ซาเล้งตรงไปทางเครื่องบิน ซึ่งเครื่องบินมันก็ได้ขับตรงมาทางชายแก่เหมือนกัน ชายแก่จึงได้ใช้ปืนยิงไปที่เครื่องบิน แล้วก็ได้ใช้ที่ขุดสับเข้าไปที่ใต้ท้องเครื่องบิน พอเครื่องบินขึ้นบนท้องฟ้า ผู้พันก็ถามว่าเห็นตาแก่หรือเปล่า นักบินก็บอกไปว่าเห็นมันอยู่ข้างล่าง แต่ทว่าสิ่งที่นักบินเห็นกลับมีแค่รถซาเล้ง ซึ่งชายแก่ก็ได้เกาะใต้ท้องเครื่องไปกับพวกเขาแล้ว ส่วนนักบินก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บหนัก ชายแก่ก็ได้ลอยมาติดที่ล้อหลัง และได้ทุบใต้ท้องเครื่องบินเพื่อที่จะเข้ามาข้างใน เมื่อผู้พันจอมโหดรู้ว่าตาแก่ขึ้นเครื่องมากับพวกเขาด้วย จึงได้ถือปืนออกไปจัดการ เมื่อชายแก่เข้ามาข้างในเครื่องได้สำเร็จ ชายแก่ก็ได้เข้าไปจัดการกับผู้พันทันที แต่ชายแก่ที่เหนื่อยและได้รับบาดเจ็บหนักก็ไม่อาจสู้กับผู้พันได้ จึงได้ถูกผู้พันอัดนอนลงไปกองกับพื้นอยู่หลายรอบ ผู้พันก็ได้ใช้เชือกที่มีตะขอเหล็กพันเข้าไว้ที่มือ แล้วฟาดไปที่หน้าชายแก่หลายรอบ แต่ชายแก่ก็ไม่เคยยอมแพ้ เขานั้นก็โคตรอึดจริงๆ โดนเข้าไปขนาดนี้แล้วยังไหวอีก ถ้าเป็นคนทั่วไปคงตายไปแล้ว และเขาก็ได้เห็นลูกระเบิดที่แขวนไว้ เมื่อผู้พันจะฟาดไปที่ชายแก่อีกรอบ ชายแก่จึงได้จับตะขอ แล้วนำไปเกี่ยวเข้ากับลูกระเบิด แล้วทำการปลดระเบิดออกจากเครื่องบินทันที ทำให้เชือกที่พันไว้กับมือผู้พัน ลากเขาลงไปกับลูกระเบิดด้วย ทำให้เขาตกลงไปที่พื้น แล้วก็ระเบิดตายไป แต่ทว่าเครื่องยนต์ก็ได้เกิดพังขึ้นมา แล้วนักบินที่ถูกยิงก็ได้ตายไปอีก ทำให้เครื่องบินพุ่งลงสู่พื้นโลก ชายแก่จึงได้เปิดกล่องเพื่อหาร่มชูชีพ แต่ก็ไม่มีร่มชูชีพให้เขาเลยสักใบ ชายแก่จึงได้ใช้เชือกผูกตัวเองไว้กับเก้าอี้ พร้อมกับกอดกระเป๋าทองของเขาเอาไว้ จากนั้นเครื่องบินก็ได้พุ่งชนพื้นดิน แต่เครื่องบินก็ดันหายวับไปกับพื้น แล้วภาพก็ตัดไปที่ทหารฟินแลนด์ ได้มีรถถังคันหนึ่งขับตรงมาหาพวกเขา รถถังคันนี้ก็คือพวกหญิงสาวที่ชายแก่ช่วยเอาไว้ พวกเธอได้จับตัวนาซีมาให้พวกเขาหนึ่งคน ส่วนคนที่เหลือได้ตายหมดแล้ว ตัดภาพมาที่เครื่องบินตก ชายแก่ก็ได้โผล่ขึ้นมาจากบ่อโคลน เขานั้นโคตรอึดตายยาก ซึ่งเขาก็โชคดีมากตรงที่เครื่องบินตกนั้นเต็มไปด้วยบ่อโคลนทำให้เขารอดตายมาได้ เขาจึงได้ขี่ซาเล้งพร้อมกับน้องหมาเข้ามาในเมือง เขาได้มาที่ธนาคารแห่งหนึ่ง แล้วเดินตรงไปที่พนักงานสาว โดยไม่ได้สนใจใครเลย เขาได้เททองลงไปที่โต๊ะ แล้วบอกว่าขอเป็นแบงค์ใหญ่ๆ จะได้ไม่หนักจนแบกไม่ไหว แล้วหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะ กับหนังที่มีชื่อว่าสีสู้เท่ามหากาฬสีสู้เป็นคำในภาษาฟินแลนด์ที่ไม่สามารถแปลได้ มันหมายถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่แสนจะน่ากลัว ยากเกินจะอย่างคิดสีสู้เกิดขึ้นเมื่อคนเราสูญสิ้นความหวังทั้งหมดแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจและกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ